เอาครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อีกครั้งแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ แอบไปเล่นมาครับ เพราะว่ามันหมดตัวแล้ว ผมยังไม่อยากลุยตัว Urgent Quest ตัวนี้นะครับ อยากจะเก็บของให้มันเยอะๆก่อน ก็เลยไปแอบเล่นพวก Inflicted พวก Kilo อะครับ Anomaly ทั้งหลายนะครับ จนกระทั่ง
To try an anomaly?
มาเจอ quest ที่น่าสนใจครับ ก็คือ quest นี้นี่เอง อาจจะยาวหน่อยนะครับสำหรับตอนนี้แต่ว่า คิดว่าน่าจะสนุกนะสำหรับ Anomaly 2 ตัวแบบนี้นะครับ มาเลย ขอเติมเอาสาย support ไปเยอะๆนะครับ แล้วก็ ดาบนี้ก็ เห็นเป็นแบบนี้แต่ก็คือดาบ Inflict นะครับ เดี๋ยวสู้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเปิดให้ดู แต่ตอนนี้ขอลุยก่อนแล้วกัน เราจะใช้ดาบนี้แหละ อย่าไปซีเรียส ถึงแม้ว่าตัวดาบมันจะไม่ได้มีธาตุอะไรนะครับ แต่มันก็ แรงสุดตอนนี้ละ
Time to get going.
โอเค เตรียมตัวให้เรียบร้อย อันนี้เราใช้ความเร็วนั้นถ้าเขา เหนื่อยแบบนี้ครับ ก็อาจจะจับเลยนะ
Let's go! I'm a little nervous.
โอเค เริ่มได้นะครับ
Make the most of it.
สำหรับ Inflict Quest Investigation แบบนี้นะครับ ถ้าที่เล่นดูเนี่ยเหมือนกับ มันก็จะให้เรา หาพวกของที่เป็น Inflict ทั้งหลายเพิ่มแต้มไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้ quest ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ โดยที่จะมีเลเวลของ quest เนี่ย อย่างนี้เจอของแล้ว เราก็ต้องเก็บของแบบนี้เยอะๆนะครับ นอกจากจะ ต้องเก็บพวกแมลงพวกไอ้นี่เราก็ต้องไปหา ไอ้ที่ผมบอกอีกทีหนึ่งด้วย ถึงจะได้นะครับ แล้วก็การปราบ monster ก็ได้อีกหนึ่ง โอเค เราเริ่มจากปราบตัวนั้นก่อนครับ ตอนนี้เก็บของให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เหมือนเดิมนะครับ วาย โอ้ย เจอใครไม่เจอ ไม่เอา ไม่เอา ยังใจเย็นลูก ไม่ใช่เป้าหมายลูก คุณไม่ใช่เป้าหมายเรา
I can do this! Let's go! Let's make haste! Run like the wind!
ห้ามก่อน อ้าวเนี่ย แต่ถ้าเขาไปดูด้วยกันอย่างนี้ก็ต้องลุยครับ ตัวหนึ่งอยู่ข้างบน ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง ตามลงมาเลย นี่จ้า
Time to get to work.
จะตามมาไหมนะ ไม่ตามหรอกมั้ง Inflict สำหรับ Inflict นะครับ เขาก็จะมีคิวโล่ติดตามนะครับ แล้วก็จะทำให้ อ่อนแอลง เพราะว่าถ้าคิวโล่ของเขาระเบิดเนี่ยครับ มันก็จะทำให้ได้ damage เพิ่มขึ้นนะ นี่นะจ๊ะ โอ้ย เนี่ย ตามจุดต่างๆนี่ครับ เดี๋ยวถ้าเห็น damage สีแดงครับ ก็คือมันระเบิดแล้ว ทำอะไรจ๊ะ โอ้ ปิ้งเร็ว โอเค ปิ้งละ ตูม ยังไม่ระเบิดนะครับ มันต้องระเบิดแล้ว เห็นไหม 583 นี่คือ Inflict ระเบิดนะครับ <laughs> ตัวนี้มาหนีเลย อันนี้โดนหลับเฉยครับ เก็บก่อน ต้องคอยเก็บไปเรื่อยๆครับ ถ้า โอ๊ย ไม่ เราเรียก ยายา นี่แน่ ท่าอะไรเนี่ย ท่าตัวหน้า โดนกัดไปที่ ถึงจะแรง แต่ว่าด้วยความพิเศษของผม พลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ฟัน ตูม มึนไหม ไม่มึนนะครับ เมื่อกี้ก็คือเป็นไฟธาตุแตกนะครับ ของคิวโร่แตกก็จะมีให้ล้มแบบนี้อีก ทุกครั้งที่ทำ ถาดมันแตกได้ก็จะได้แต้มคิวโร่ด้วยนะครับ ในแต้ม investigate ตามนั้น ขออีกทีแล้วกันนะครับ มัน โดนบ่อยไม่เหมือนกับพวกตัวใหญ่ๆ โอ้ยเก็บไม่ทัน เก็บก่อน ปุ๊บ โอเค อ้าว อ้าว ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรจริงเหรอ งั้นก็ขอชาร์จหน่อย หลบไม่ทันนะครับ
Super irritated.
ทำอะไรอะ ทำอะไรจ๊ะ มันก็ต้องโดนนะจ๊ะ ถ้าทำแบบเอาหลบพอดี อะไรอะ ทำอะไรอะ โอ้ย หลับอะครับ หลับก็แค่ปลุก ไม่เห็นจะยากเลย นี่ไง ตรงตามตรงตาม โอ้โห คิดว่าไม่น่าจะนานนะครับผม แตกอีกแล้ว โอ้ ผิดอันนะครับ โอ้ จะตายไหมเนี่ยเรา โอ้ มีเติมพลังตลอดนะครับ
I needed that. Any last words?
ช้าด้วย แล้วก็ซัดได้ด้วย ไม่โดนนะครับ กระโดดพอดี โอ้โห โดนอะไรครับเนี่ย งง นี่ไงจ๊ะ นี่จ้ะ ระเบิดนะครับ เราจะกระเด็นแล้วก็มึนนะครับ ถ้าโดนระเบิดแบบนี้
I need to
โอ้ นี่ก็
down.
โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ง่วง จะไปถึงไหม ไม่ถึงแน่เลย โอ้ย โดนเต็มๆ
Raring to go. I owe you one. Needed that.
นี่จ้ะ เดี๋ยวผมต้องจัดการ
It's not going to go down without a fight. On his bad side.
ไอ้นี่ก่อนนะครับ ชาร์จก่อนนะจ๊ะ ไม่เท่าไหร่หรอกนะจ๊ะ ไอ้ไง โอ้ ไม่โดนอีก มันเสียของไหมเนี่ย โอ้ เห็นต้นไม้ เปิดอาณาเขตได้ครับ
You're in charge now. Time to rock that monster's world.
ชน แล้วขออีกทีหนึ่ง เอ้ย ม่วง ร่วง
How do you like that? Now I've never seen a more skilled rider.
Charge Blade เข้าไป เพื่อที่ใช้ท่าใหญ่ นี่ไงแล้ว แตกอีก แตกอีก โอ้ย กระเด็น มันก็จะไปโดนได้ยังไงแล้ว ชาร์จหนึ่งที โอ้ ชาร์จไม่ได้ครับ ชาร์จไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แตกไปแล้ว โอ้ย ดาบผมกำลังจะหมด คม ขอชาร์จหนึ่งทีเถอะ ยังไม่เหนื่อยอีก ไม่อยาก
Hunting helper.
ทรมานก็ล้มไปได้แล้ว ยอมไปสักทีเหอะสงสารนะเนี่ย สงสารจริงๆนะ จัดไปแล้วอีกครับ โอ้โหโดนมั่ง เขาหลบก่อนเขาหลบก่อน นี่ไงจ๊ะ กันอยู่จ้ะ อ้าว
All reliable as always.
นี่ไงจ๊ะมีอะไรลูกเล่นเยอะเหรอจ๊ะ นี่ไง หมด รีบตามรีบตามไป
Mine now. Need to sharpen this thing.
จะหมดหรือยังจะหมดหรือยัง
Sharpen it till it's shiny. To keep your weapon sharp.
โหมาอีกแล้วครับอินฟริก คิวโร่ระเบิดไปดิ เหนื่อยเลยครับเราจะจับตามแผนนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ เอ๊ะเหมือนจะจับไม่ได้นะใช่ใช่จำได้จับไม่ได้นะครับ แหม่เกือบโดน เพราะอินฟริกมันจะจับไม่ได้นะครับ แบบเดียวพลังเต็ม ทำอะไร อะไรครับ ทำอะไรครับ กันพอดี มันก็ตายแบบท่าสวยเถอะ นะจ๊ะ ไม่ยอมตายเหรอโอ้โหเอิดจริงๆอาจจะดูไม่รู้เรื่องเลยครับ ซัด เยอะไปหน่อยตายแล้ว โอ้โหคิโร่ไฟหายไปแล้ว
All right,
โอเค
what we have.
เรียบร้อยครับประมาณ10 นาทีงั้นก็ถือว่าทำอะไรดี งั้นเราเอาพวก พิทฟอร์แท็บใช้ไปเพื่อซัดเขาให้ร่วงดีกว่า
Is everything all right?
โอเค เก็บให้หมดเก็บให้หมด
Anything I can use in here?
อีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ทางฝั่งนู้นเลย ว้าวเนี่ยครับ Anomaly Investigation up แล้ว แค่นี้ผมว่าก็พอแล้ว ถ้าเจอตามทางแบบนี้ค่อยเก็บนะ ไม่ต้องหานะครับ แต่สีเขียวนี่สิ ฮึบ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  อยู่โน่น ผมจะไปหาแล้วนะคากาลูก้า ขอเก็บของแป๊บหนึ่ง
I hope Master Hojo is doing okay.
โอ้สีเขียว เอ้า ไม่กระไดกระโดดครับ สีแดงไม่เอาละ ฟาดลงไปเลยไม่โดน ไม่เคยแม่น ไม่เคยโดนเลยเนี่ย
Please keep things under control here.
เอาละ เริ่มใหม่เลยครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นของจริงละ หลบ
Sorry to keep you waiting.
อ้าว มีคนมาช่วยแล้ว ปึ้ง ขออีกทีนึง โอ้โห โดนพิษตาบอดไป พิษตาบอดคืออะไรก็ไม่รู้ พูดไปเรื่อยครับผม
Didn't even stay.
โอ้โห อืม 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 หืม หลบไปแล้ว โอ้
No more playing. Not going to go down without a fight.
โอ้ย โดน อ๋อ การอยู่ สองทีเปล่า โอเค ขอหนึ่งที นี่ไงจ๊ะ นี่ไง ดิ้นเลย ดิ้นเลย <laughs> ดูกัดหน้า โอ้โห ถือว่าครบเครื่อง ผมเป็นตัวใหญ่ ผมว่าแล้วไม่ต้องหลบ แต่ว่าก็ต้องลองซัดดูเผื่อโดนนะครับ
Buddy.
นี่แน่ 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 โดนอีกแล้ว เออ อาจตายได้เนี่ย เดี๋ยวก่อน ไม่เติมพลังจริงเหรอ
I owe you one.
เออ มีคนเติมพลังให้
Much appreciated.
ชาร์จดิ นี่แน่ โดน อะไรครับ อะไรครับ สองทีแล้วไงครับ เดี๋ยวก่อนนะ มีคนเป่าขลุ่ยไม่ใช่เหรอ นี่ไง กินยาหน่อย เอา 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 หลบพอดี หลบเสียงพอดี กระโดดหลบพอดี และก็ฟันได้พอดีเลย กันก่อน หลบ แล้วก็ได้โอกาสฟันเลยนะครับ โอ้โห แล้วไง คิดว่าไม่กล้าเข้าไปแล้ว โอ้โห โดน กินดิ กินดิ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เหล็กแค่ไหนก็ฟันเข้า เพราะผมใช้ อะไร
It's weekend. Let's take advantage.
อยู่นี่ไงจ้า โอ้โห จริงๆแล้วต้องฟันขาดให้ขาดเนี่ยก็จะน่าจะได้พลอยเยอะนะครับ แต่ผมคงไม่มีปัญญาทำเท่าไหร่ เพราะว่ามันฟันค่อนข้างยากนะครับสำหรับหาง มันมี2ขั้นเลยนะครับสำหรับหาง ก็คือต้องทำให้มันถลอกก่อน แล้วมันถึงจะขาดนะครับ เหนื่อยกันนะพูดไปด้วยแล้วก็ไอ้นี่ไปด้วยเนี่ย
Gotta be quick!
ไปไหนเนี่ย โอเค
Mine now.
เก็บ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  ฟันหางฟันหาง นี่ไง อย่าคิดว่าจะ ยอมปล่อยให้คุณเนี่ย ทำอะไรได้ง่ายๆนะ ชาร์จก่อน มันถึงได้เรียกว่า Charge Blade ไงน้อง ไหนอยู่ไหน เขาเหนื่อยแล้ว ถ้าเขาเหนื่อยแบบนี้เนี่ย มันก็ต้องโดนดิ อ้าว นี่ไงจ๊ะ เอาหน้ามาโดน แล้วหน้ามาโดน อ้าว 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 ถลาย ถลาย นี่ไงเรา ถลาย สะดุ้ง สะดุ้ง สะดุ้งเหรอ มาเลย อ้าว ช้า มองไม่ค่อยเห็น ชาร์จก่อน ฮึบ ไม่โดน ทำอะไรเพื่อนผม สวนกลับเลย แต่เขาก็โกรธ เขาโกรธแล้วเขาก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หลบไม่ทันก็การเอาสิ โอเค โอ้ม นี่ไงจ๊ะ
Let's see what you got.
นี่ไงจ๊ะ ไม่ต้องวิ่งไกล เอาตรงนี้จ้ะ
You're quite good at this.
จอยจอยจอย โอ้ฟันได้เดียว
Flowing with energy. Thanks, I needed that.
มันโดนตรงไหนก็เอาเธอ อ้าว ตายแล้วเหรอ
That's the end of that.
What ยังไม่ทันใช้อะไรเลย
Just what I expected from the hero of Kamura.
เอ
You did great.
๋
You were great too, Minoto. How about we celebrate with some dango?
ตายแล้วครับ 2 ตัว
I've already made the arrangements. The message should be delivered by now.
จบแบบ เอ๊ะจบแล้วเหรอ
Let's make our way back.
แล้วก็ไม่ได้ infix อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ infix มัน infix ตัวเดียวเหรอ เออว่ะ โอ้ ผมรู้ว่าจะ infix 2ตัว เพราะว่าทำไมมันง่ายจัง
Good job, buddy.
จบไปแล้วครับผม
On to the next one.
ดูว่าจะได้ตัวอะไรเพิ่มที่มันน่าสนใจไหมนะ เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีพวกคอยพวกนี้ครับ แล้วก็ Essence สำหรับทำพวกดาบ Infix ต่างๆ โอ้ ได้พอยเยลครับ 1,500 เรียบร้อยครับผม Command Well done ได้มาแล้ว เอามาทำอะไรเนี่ย Ricardo เนี่ย แล้วก็คนเดิมนะครับ บาฮาริ ผู้นำเรื่องของ Effect S Investigate นะครับ ก็บอกว่าน่าจะมี เคสเพิ่มมานะครับ
Be sure to check the special quest.
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีตัวใหม่มา เลเวล 42 ครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเดิมนี่แหละ แต่ว่าเลเวลเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อุ้ย บาลอส อ้าว อ้าว เลเทียน สุดที่รักนะครับ เดี๋ยวดูว่าระหว่างบาลอสกับ เลเทียนนะครับ จะตัวไหน บาลอสก็น่าสนใจนะ เพราะว่ามันมีของหลายอย่างของเขาที่น่าจะเอามาใช้ได้นะครับ ส่วน Anomaly Quest เนี่ยผมยังไม่เคยรู้เลย อาจจะต้องลุยหมด มันถึงจะมีเลเวล 2 อะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ครับ
Come again.
เดี๋ยวเราไปดู ของก่อนนะครับ ที่เพิ่มมาจะมีพวก Curie Crafting Weapon นะครับ ต้องเป็น Weapon Level สูงสุดก่อน เนี่ยมันจะมีของเยอะแยะเลย ที่ต้องเอามาตีเนี่ย ก็จะเพิ่มความสามารถของดาบได้ถึงขีดสุดนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ผม ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เกาะก็เหมือนกัน เกาะก็ทำได้เงี้ย ได้เซตมาเปิดพลังเกาะ ลองดู อันนี้เหรอ 3 4 ต้องใช้ 5 อันหมดพอดี อ๋อ อันเดียว 12 18 ก็หมดแล้วเนี่ย
Now that I got this curious crafting down,
ยังไม่เปิดได้ครับ <laughs> เดี๋ยว รอเก็บของ
I feel like I'm starting to close the gap between Master Hammond's ability
ได้เยอะๆก่อน ก็ตาม นั้นนะครับ แต่ที่น่า สนใจน่าจะเป็น
and let's get you fixed up there, shall we?
พวกนี้มากกว่า อันนี้ก็เป็นดาบที่ผมซัดไปแล้วเรียบร้อย ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเป็น
Seeing my customers smile is the main reason I've been banging away at this smithing stuff for so long.
พิเศษนะครับ ก็จะ มีแค่นี้เลยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง
See you soon!
เหมือนจะมีของ บาร์ที่เขาก็จะขายของโดยใช้คอยเมื่อกี้ที่บอกไป
Hey, how's it going?
มาแลกนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ ตัว ไอ้นี่นะครับ นี่มีของพิเศษเท่าไหร่ ไม่ต้องลุย ไม่ต้องลุ้นละ ซื้อเลย แต่ว่าแพงอยู่ ผมเพิ่งมี 63 เอง
I'll be seeing you.
โอเค งั้นก็ของปากของคอประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็มาเจอกันต่อใหม่คราวหน้านะครับ คิดว่า ตัวไปจะเจอตัวไหน เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับผม บ๊ายบายครับ